สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อคลิปนี้ จะมาว่าด้วยเรื่องคิวงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงพี่น้อง สาวน้อยเพชรบ้านแพง สุดยอดหมอลำเงินล้านลำเพลินเตยสะเดิดนั่นแหละพี่น้อง สุดยอดหมอลำเพลินเงินล้านโล่พระราชทาน เดี๋ยวคลิปนี้เด้อเดี๋ยวจะเอาในส่วนของคิวงานอัปเดตแก้ไขคิวงานใหม่เพิ่มเติมของทางอ่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงมาฝากกันพี่น้อง คิวงานของเดือนตุลาคมพี่น้อง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คือบ่มีมือใดที่สิว่างเลยพี่น้อง เต็มแทบทุกมือเลย ตั้งแต่ต้นเดือนมานี่พี่น้อง วันที่หนึ่งฮอดวันที่สิบสองมื้อนี้ก็คือเพิ่นเล่นทุกมื้อเลยพี่น้อง วันที่หนึ่งก็อยู่บางบ่อสมุทรปราการ วันที่สองที่ผ่านมาเนาะก็อยู่นนทบุรีพี่น้อง วันที่สามตุลาเพิ่นก็ไปเล่นอยู่ชลบุรี วันที่สี่ตุลาอยู่ระยองพี่น้อง วันที่ห้าก็อยู่นวมิตรนวนครปทุมพี่น้อง วันที่หกอยู่ระยองปลวกแดง วันที่เจ็ดก็อยู่ชลบุรี วันที่แปดเพิ่นก็ไปสามพรานนครปฐม วันที่เก้าก็อยู่จังหวัดอยุธยาบางปะอินพี่น้อง วันที่สิบเนาะก็อยู่ค่ายบ้านค่ายจังหวัดระยอง แล้วมื้อวานนี้วันที่สิบเอ็ดพี่น้อง ก็อยู่งานประเพณีวิ่งควายอำเภอปลวกแดงจังหวัดระยอง ส่วนวันที่สิบสองมื้อนี้เด้อพี่น้องเด้ออยู่ห้างเยสบางพีตำบลบางเสาธงจังหวัดสมุทรปราการพี่น้อง แล้วก็วันที่สิบสามมื้ออื่นวันที่สิบสามพระประแดง อยู่อั่นอำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการ พระประแดงอาเขตว่าซั่นว่าพี่น้อง วันที่สิบสี่ตุลาพี่น้อง ข้างวัดศรีบุญเรือง รามคำแหงร้อยเจ็ด หัวหมากบางกะปิ กรุงเทพนี่ล่ะพี่น้อง วันที่สิบห้าตุลาเนาะก็อยู่อบต.กอกสมบูรณ์อำเภอศรีมหาโพธิ์จังหวัดปราจีนบุรีเด้อพี่น้องเด้อ ส่วนวันที่สิบหกตุลาเพิ่นก็สิไปพบไปพ้อพี่น้องทางบุรีรัมย์พี่น้อง อยู่บ้านหนองพระองค์ตำบลหนองกระทิงว่าซั่นว่าอำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์ ส่วนวันที่สิบเจ็ดตุลาคมพี่น้อง ก็อยู่ร้อยเอ็ดพี่น้อง วัดตาลวราราม ตำบลเกาะแก้ว อำเภอเสลภูมิเด้อ จังหวัดร้อยเอ็ด พี่น้องทางร้อยเอ็ดก็อย่าลืมไปม่วนนำเพิ่นพี่น้อง ส่วนวันที่สิบแปดอยู่กาฬสินธุ์เด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องชาวกาฬสินธุ์ทั้งหลาย อยู่วัดร่องคำ อำเภอร่องคำ จังหวัดกาฬสินธุ์พี่น้อง ส่วนวันที่สิบเก้าตุลาคมพี่น้องก็อยู่นครราชสีมาพี่น้อง อยู่โคราชเด้อ บ้านกฐิน ตำบลเทพาลัย อำเภอคง จังหวัดนครราชสีมาเด้อพี่น้องเด้อ วันที่ยี่สิบตุลาเด้อบาทที่นี่ก็อยู่ทางบ้านห้วยแคนว่าซั่นว่าพี่น้อง ตำบลหนองกุงธนาสาร อำเภอภูเวียงจังหวัดขอนแก่นนั่นล่ะพี่น้องทางขอนแก่นวันที่ยี่สิบอย่าลืมส่วนวันที่ยี่สิบเอ็ดตุลาคมพี่น้องกะอยู่บ้านโนนสังตำบลโนนสัง อำเภอโนนสังจังหวัดหนองบัวลำพูเด้อพี่น้องเด้อ วันที่ยี่สิบสองตุลาคมกะไปขอนแก่นอีกพี่น้องอยู่อำเภอหนองเรือ วันที่ยี่สิบสาม บ้านหนองสองห้องว่าซั่นว่า ตำบล ผักปังอำเภอภูเขียวจังหวัดชัยภูมิอันนี้ก็เป็นในส่วนของอัปเดตแก้ไขคิวงานพี่น้องเพราะว่าอ่าอันเดิมก็คือยี่สิบสามตุลานี่ย้ายจากจังหวัดเลยไปที่บ้านหนองสองห้องตำบลผักปังอำเภอภูเขียวอยู่ชัยภูมิเด้อพี่น้องเด้อ ส่วนวันที่ยี่สิบสี่ตุลาคมก็ไปขอนแก่นอีกแล้วพี่น้องข้างเทศบาลตำบลม่วงหวานอำเภออุบลรัตน์จังหวัดขอนแก่นเด้อพี่น้องเด้อวันที่ยี่สิบห้าตุลาบัดที่นี่ บ้านเป็ดอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นป๊าดพี่น้องทางขอนแก่นเหมา หลายคักกว่าหมู่ตัวนี้วันที่ยี่สิบหกตุลาพี่น้องวัดสว่างวนาราม บ้านกุดดินจีว่าซั่นว่าอยู่ จังหวัดหนองบัวลำพู ส่วนวันที่ยี่สิบเจ็ดตุลาคมกะอยู่ขอนแก่นอีกแล้วพี่น้องวัดชลประทานบ้านโป่งเอียดตำบลขัวเลี่ยงอำเภอชุมแพเด้อพี่น้องทางชุมแพ ก็อย่าลืมไปม่วนนำเพิ่นเด้อพี่น้องนาหานเด้อวันที่ยี่สิบแปดบาทที่นี่ยี่สิบแปดตุลาเด้อพี่น้องบ้านเพชรละคร ตำบลเพชรละครกะอยู่อำเภอหนองไผ่จังหวัดเพชรบูรณ์ ส่วนวันที่ยี่สิบเก้าตุลาคมเพิ่นกะเดินทางพี่น้อง แล้ววันที่สามสิบตุลากะสิไปเรียนอยู่อบต อบต.ตรวจอำเภอศรีนรงค์จังหวัดสุรินทร์ว่าซั่นว่าส่วนวันสิ้นเดือนพี่น้องวันที่สามสิบเอ็ดตุลาคม กะยังอยู่สุรินทร์อยู่พี่น้องก็คือเทิงสามสิบ สามสิบเอ็ดกะเรียนอยู่จังหวัดสุรินทร์คือเก่าสถานที่วันที่สามสิบเอ็ดอยู่ไสวะติพี่น้องอยู่วัดบ้านโนนสอตำบลหนองไผ่ล้อมอำเภอสำโรงทาบจังหวัดสุรินทร์คือเก่านั่นล่ะพี่น้องอันนี้เป็นในส่วนของคิวงานแล้วก็อัปเดตแก้ไขคิวงานใหม่เพิ่มเติมของทางค่ายเพลงสาวน้อยเพชรบ้านแพงพี่น้องป๊าด เต็มทุกมืออีหลีพี่น้องตั้งแต่วันที่หนึ่งฮอดวันที่สามสิบเอ็ดกักพี่น้องเพิ่นเอาเวลาได้พักปังค่ะอีหลีเอานั่นล่ะพี่น้องทาง เอฟ ซี แฟนๆในส่วนของหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะ อ่ามื้อนี้คลิปนี้เจ๊ดวงกะเอาในส่วนของคิวงานมาฝากพี่น้องไว้แล้วพี่น้องถ้าพี่น้องท่านใดสนใจเนาะอยากไป อ่า ตามเบิ่งในส่วนของสาวน้อยเพชรบ้านแพงว่าเพิ่นไปเล่นไสแหน่เดือนตุลาคมนี้ นั่นล่ะ คลิปนี้มีคำตอบ เพื่อเป็นแนวทางให้พี่น้องได้ไปม่วนไปยาวนำเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวในเดือนต่อๆไปพี่น้อง ถ้ามีคิวงานมาอัปเดตเพิ่มเติมของสาวน้อยเพชรบ้านแพง เดี๋ยวเจ๊ดวงสิเอามาอัปเดตสู่ฟังใหม่ ก็ฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องเจ๊ดวงไว้แหน่เด้อจ้า ถ้ามีข่าวมาอัปเดตเพิ่มเติม ในส่วนของสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็สิเอามาฝากพี่น้องใหม่เด้อ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องเจ๊ดวงไว้แหน่เด้อจ้า สวัสดีจ้า